ขอเชิญทุกท่านทำความรู้สึกตัวให้ทั่วพร้อม เพื่อน้อมกราบคุณพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน พร้อมแล้วกราบค่ะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความสุขความเจริญในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
ให้ ทานด้วยเมตตาศรัทธาก็แรงบุญนะครับต่อไปจะเป็นการรับพรจากหลวงตาขอให้ผู้ติดตามก่อนนะครับ ท่านที่มาร่วมทำวัดวันนี้เดี๋ยวจะได้รับพรและถ่ายรูปด้วยช่วงนี้ขอผู้ติดตามก่อนนะครับ ผู้ติดตามเสร็จแล้วก็ ออกไปด้านนอกเลยนะครับ รอให้พี่น้องที่มาทำวัดเช้าได้รับพรแล้วก็ถ่ายรูปนะครับเอาตามลำดับเลยนะครับตามลำดับเลยนะครับแถวหน้าเข้ามาก่อนแล้วก็แถวต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงเวลา 5:30 นะครับหลวงตาท่านก็จะหยุดนะครับ เอาตาม ระเบียบตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวให้ผู้ติดตามก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จับอยู่ เอาตั้งแถวนะครับแถว เป็นแถวเลยนะครับเดี๋ยวได้เข้าแถว เป็นแถวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับขอต่อไปด้านนี้นะครับต่อไปด้านนี้ ก็สองแถวนะครับต่อไปเลย สองท่านที่เป็นแถวแล้วต่อกันไปเลยนะครับใจเย็นนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูต่อไปเรื่อยๆครับอ้อมไปทางโน้นนะครับใครมาทีหลังก็ต่อทีหลังนะครับ ต่อไปทางโน้นนะครับเป็นสองแถวนะครับคู่กันไปทางโน้นเลยนะครับ ต้องเข้าแถวนะครับจะเป็นระเบียบไม่งั้นไม่เป็นระเบียบนะครับ เป็นสองแถวนะครับขยับนิดนึงถ้ามันเต็มตรงนี้ก็ถอยไปโน่นเลยครับยังไงเราก็ได้ทุกคนนะครับ
เอลวิล